ประเด็นวันนี้ครับใบปริญญาบัตรยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่
ใบปริญญาสำคัญสำหรับคนที่เห็นความสำคัญ
ถ้าเป็นใบเลยอ่ะจริงๆไม่สำคัญ
ผมก็เคยมองว่าไม่สำคัญในช่วงหนึ่ง แต่พอตอนนี้เวลาผ่านมาถ้ามีลูกมีหลานหรืออะไรก็แล้วแต่อยากบอกว่าเรียนให้จบเถอะครับดีที่สุด
ขับเล้าครับห้องเสรีแห่งความคิดครับที่ให้คุณและคุณและคุณและคุณครับได้มาถกมาเถียงกันในหัวข้อที่แม่งเป็นประเด็นทางสังคมครับประเด็นวันนี้ครับใบปริญญาบัตรยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่ นี่เพราะว่าหลายคนครับในสังคมไทยเราเนี่ยเหมือนอย่างเทปที่เราพูดมาเนี่ยป้าข้างบ้านแม่งมีผลมากถ้าเราเรียนไม่จบเนี่ยป้าข้างบ้านแม่งก็แบบ
เอาแน่นอน
บูลลี่
เขาเป็นห่วงเรา
แต่ทุกวันนี้มันมีอาชีพใหม่อย่างในโซเชียลก็มีอาชีพเยอะแยะ
ถูก
หรือเด็กๆเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่จะมี skill ที่แม่งเกิดขึ้นก่อนจะเรียนจบด้วยซ้ำสามารถทำมาหาแดกเองได้อะคิดดูแล้วกันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะมันยังสำคัญอยู่ไหมหรือว่ารับมาแค่แปะฝาบ้านให้พ่อแม่ภูมิใจกันป้าข้างบ้านถามแค่นั้น
ก่อนอื่นเลยครับผมขอยกมือสูงๆเลย
ว่า
เขาเป็นใครก่อนวะเนี่ย คุณจั่วมันแรงเลยเนี่ยคนอื่นมันไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยเนี่ย
วันนี้มีน้องหน้าแปลกแปลกหน้า
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนี้แปลกโอ้โห
น้องหน้าใหม่
โอเค
หน้าใหม่
ยังไงครับ
หน้าตาผิวพรรณดี
ถูกต้อง
มีสถุนลุนชาติ
สกุลลุนชาติ
ค่ะ
ดีกว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
หน้าตาไม่น่าอยู่แถว101เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ ไหว้ไหมไหว้
ไหว้ได้
หมิวพีค่ะพิรยาภูสมบัติค่ะปัจจุบันเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีค่ะ
อ๋อ ก็คือมาจากเวทีมิสแกรนด์
ใช่
โอ้ย
แล้ว
เหนือสิ่งอื่นใดเลย
นี่เราก็มีนางงาม
ทำไมครับ
อันนี้นี่ก็เวทีเพิ่งมา
เวทีอะไร
อันนี้เวทีไทย
นางงามงามไส้
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดให้ฝากผลงานก่อนเผื่อรายการเราไม่มีใครดูถึงตอนจบ
ขนาดนี้เลยนะ
ฝากผลงานเลยครับ
โอเคค่ะหมิวพีนะคะผลงานตอนนี้ก็คือฝากเป็นกำลังใจให้การประกวดมิสแกรนด์นะคะมิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็มีวัน final ค่ะวันที่ 25 นี้แล้วก็มีผลงานซีรีส์ค่ะ Twin The Series ค่ะทางช่องนะคะแล้วก็กำลังจะ on air ค่ะ
นี่เป็นไงเล่า
ผลงานเยอะแยะ
อันนี้น้องหมิวพีอันนี้น้องหมีพิว
อันนี้เวทีมิสแกรนด์ดูได้
ครับ
อันนี้ไปดูได้ที่เวทีไทย ข้างบนที่เวทีทอง
เอามี
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ ไม่มีเข้าเรื่องเลย
ผมเดี๋ยวผมต้องถามไหมว่าในที่นี้ใครไม่จบปริญญาตรีบ้างต้องถามไหมคำถามนี้
ผมไม่จบ
เอาจริง
จริงจริงผมต่อยอาจารย์ผมพูดตรงผมเป็นเด็กเกเรไม่จริง
เอาเหรอไอโรงเรียนมีนประสาทวิทยาอะไรไม่ได้ส่ง
ไม่ใช่ ผมเรียนแต่ว่าผมเกเรมากเดี๋ยวผมก็เล่าให้ฟัง
ก็มันก็สำคัญในแบบยื่นต่อสมัครงาน
ไม่จริงๆอ่ะจะบอกว่าถ้าเป็นใบเลยอ่ะจริงๆไม่สำคัญ แต่จริงๆเราเชื่อว่าทุกคนที่เรียนเพื่ออะไรเพื่อเราไปหาองค์ความรู้ ไปหาทักษะในด้านการอาชีพนั้นๆ ที่ว่าจะเอามาเราอยากเป็นนักข่าวถูกไหมคะเราก็ต้องเรียนนิเทศศาสตร์ เรียนอะไรที่เกี่ยวกับด้านความกล้าแสดงออกสื่อสารมวลชน เพื่ออะไรเพื่อจะเอาความรู้และทักษะตรงนั้นแหละเอามาประกอบอาชีพ แต่ถามว่าใบเอกสารสำคัญมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ความรู้ตรงนั้นแหละเอามาประกอบอาชีพเอามาประกอบอาชีพยังไง ให้มันถูกจรรยาบรรณให้มันถูกหลักกฎหมาย ให้มันอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยแค่นั้นเองขอบคุณค่ะ
เอาสำหรับปริญญาเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือมันทดสอบความอดทนของเราด้วย เพราะว่าแต่ละวันที่เราต้องเจอเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าการเรียนการสอนทุกอย่างมันวัดความรู้กันเลยนะ ใช่แล้วถ้าเราได้ใบปริญญามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่พ่อกับแม่หรือเราที่สบายใจ แต่มันยังเป็นใบเบิกทางที่ทำให้เราเนี่ยได้สามารถประกอบวิชาชีพที่สาขาที่เราเลือกได้ นั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือไม่อยากให้ใครหลายคนที่กำลังเรียนตอนนี้กดดัน ว่าฉันจะต้องมีใบปริญญานู่นนี่นั่น
พี่คิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ มันแค่แบบบางคนรับมาเพื่อแบบให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบภูมิใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
หนูก็ยังไม่จบ หนูก็ยังฝึกงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เหมือนกับว่า แนวโน้มที่จะสำคัญน่ะมันน้อยลง เหมือนล่าสุดที่หนูไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้รอเพื่อใบปริญญา คือเขาขอแค่ใบ cert แค่นั้น ใบ cert แล้วก็เราถามว่าพี่ซีเรียสไหมคะอะไรเงี้ยหนูยังไม่ได้ใบจบนะ เขาบอกว่าไม่ซีเรียสไม่จำเป็นเลย ขอแค่มาทำงานแล้วก็มีแค่ใบรับรองว่าตัวเองจะจบแค่นั้นก็เข้าทำงานได้แล้ว
เอาในมุมของคนที่ แม่งไม่เคยจบปริญญา
ผม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถามก่อน ให้พูดก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วสำหรับผมนะใบปริญญาสำคัญ ในช่วงเวลาหนึ่ง สำหรับผมนะ
สำคัญแล้วทำไมไม่รักษาไว้อะ
รักษาไว้ไม่ได้ ไม่ใช่ ผมเรียนเนี่ยผมเรียนตามครรลองปกติแล้วผมจะจบแล้วด้วย แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยผมออกไปทำงาน ผมไม่เป็นนักดนตรี
ครับผม
ก่อนที่จะเป็นนักดนตรีเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะเป็นนักแต่งเพลง เราเรียนด้วยก็ทำงานด้วยนึกออกมาส่งตัวเองเรียนอย่างดีเลยแล้วใกล้จะจบแล้ว ผมไปทำงานได้เงินมากกว่า มันเห็นตัวเงินไงเราทำงานได้เงินมากกว่าเฮ้ย มันได้เงินเยอะเราเริ่มขี้เกียจแบบนี้แล้วเราก็เริ่มขี้เกียจใหม่ไปเรียนน้อยเกเรโน่นนี่นั่นแล้วก็เมื่อก่อนเป็นเด็กเกเรด้วย เกเรแล้วก็เริ่มไปเล่นดนตรี แล้วก็เริ่มพอเล่นดนตรีเสร็จปุ๊บก็เริ่มไปเป็นนักแต่งเพลง แล้วก็ทำไปเรื่อยเลยไปกำกับไปโน่นนี่นั่น ก็เลยเถิดไปกันใหญ่ ก็เลยไม่ได้สนใจตรงนี้แหละ แต่อันนั้นมันเป็นเพราะว่า เราเลือกอาชีพสายนี้ที่มันแบบเราสามารถ เราลุยไปเองได้นึกออกใช่ไหมแต่บางอาชีพเนี่ยบางทีมันก็ต้องพึ่งใบปริญญาเป็นมาตรวัดอย่างที่บอกเพราะว่ามันการันตีได้ว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนผ่านมาเนี่ยมันมี certificate บอกไว้ว่าเฮ้ยคุณศึกษาทางนี้มาโดยเฉพาะจริงๆเอาไปยื่นมันสมัครงานต่อได้มันง่ายแล้วมันดีกว่าคนที่ไม่จบอะไรเลยนึกออกใช่ไหม อะไรอย่างนี้ครับ อย่างผมเนี้ยเหนื่อยมากกว่าอาจจะเหนื่อยมากกว่า คนที่เรียนจบมาด้วยซ้ำเพราะว่ามันต้องลุยเอง
พี่กะปิ ทุกวันนี้ถ้าย้อนกลับไปได้สมมตินะพี่กะปิในความคิดของพี่กะปินะถ้าวันนั้นได้ใบปริญญามาชีวิตจะดีกว่านี้ลำบากกว่านี้หรือยังไง
แค่อีกนิดเดียวผมแค่กลับไปเรียนอีกนิดเดียวไม่
ถ้าได้มาคิดว่าจะเป็นไง
เพราะถ้าได้มาเนี่ยผมเชื่อว่า
จะหาเงินได้มากกว่านี้ ร่ำรวยกว่านี้
มัน
เป็นเสี่ยปิเลยเงี้ย
บอกไม่ได้ว่ามันจะร่ำรวยกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าบอกได้แน่ๆเลยว่าอย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยน้อยกว่านี้ เฮ้ยเราเก่งทางด้านนี้แล้วนะเรามีนี่ยืนยันมันก็ง่ายขึ้นมันประกอบกันนึกออกใช่ไหม แต่ในช่วงเวลาหนึ่งนะแต่ณตอนนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่บางคนไม่ได้เห็นค่าตรงนั้น เพราะคิดว่าช่องทางทางออกมันเยอะเราดังด้วยตัวเราเราเกิดด้วยตัวเองได้เราทำอาชีพเองก็ได้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์มีทุกอย่าง
ตอนนี้มันมี
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยบางคนก็อาจจะมองว่าไม่สำคัญ ผมก็เคยมองว่าไม่สำคัญในช่วงหนึ่ง แต่พอตอนนี้เวลาผ่านมาถ้ามีลูกมีหลานหรืออะไรก็แล้วแต่อยากบอกว่าเรียนให้จบเถอะครับดีที่สุด
พี่มองว่าใบปริญญาสำคัญสำหรับคนที่เห็นความสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าหากว่าคนที่มีต้นทุนน้อย เขาก็สามารถเพิ่มต้นทุนของตัวเองในชีวิตของตัวเองได้จากการได้ไปใบปริญญามา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้วเรารวยเราทำธุรกิจเราไม่ต้องไปดิ้นรนเพื่อที่จะแสวงหาให้ตัวเองแบบอัพขึ้นในสังคมอะค่ะเราก็สามารถที่จะไม่ต้องมีใบปริญญาก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่หลากหลายและสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าในประเทศไทยนะใบปริญญายังสำคัญ เพราะฉะนั้นแบบ เราจึงต้องแบบหาว่าคนนั้นเรียนจบไหมคนนี้เรียนจบไหมป้าข้างบ้านเป็นห่วงเรามากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยัง concern ในเรื่องของสภาวะทางสังคมอยู่ในเรื่องของรูปแบบต่างๆในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยใบปริญญาเองยังมีส่วนสำคัญในการดึงตัวเองขึ้น
อ่ะ แล้วต้องถามวีนัทอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
นี่คุณเห็นมีคนอื่นมานี่คุณรีบมาเลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้เห็นสีแดงปั๊บผมตกใจไง
นี่คุณเป็นวัวกระทิงเหรอ คุณวัวกระทิงเหรอคุณเห็นสีแดง
รายการมั่วถั่วมากนี่ก็เปลี่ยนตัวคน
เมื่อกี้มันกำลังถามว่าอะไรเรื่องอะไรนะ
อ่ะปริญญาบัตรสำคัญไหม
แต่ยังไม่ถามคุณถามน้องเขาก่อน
ถามพี่ก่อน
คุณมาทีหลังคุณไปดูย้อนเอาว่าเขาเป็นไง
อ่ะในมุมของหมิวพีก่อนที่เราบอกว่าเอ้ยมันเหมาะกับคนอย่างที่บอกนะแล้วแต่ว่าเฮ้ยเรามีต้นทุนมากต้นทุนน้อยตัวของเราเองอ่ะคุยเรื่องเราหน่อยไหนๆนานๆมาที เราเป็นประเภทไหนเราอยู่ใน feel ไหน
พี่อยู่ในประเภทที่ต้นทุนน้อย
บ้านจน
ใช่
อี
ชีวิตโศกเศร้า
อ้าว ไม่เดี๋ยว
แรงมาก
อ๋อเรา ครับ
คุณหน้าตาคุณไม่น่าหยีเขาอะ
สภาพ
ก็คือเราอยู่ในประเภทต้นทุนน้อย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยมองว่า
การศึกษาสำคัญ เพราะเราดิ้นรนหาทุนเรียน ซึ่งตอนแรกอะเราไม่รู้หรอกว่าบ้านเราไม่มีตังค์นะ ไม่มีตังค์ที่จะส่ง เราก็ใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นเลยโอ้ยซื้อนั่นซื้อนี่ได้มีครีมโลชั่นอะไรฉันเต็มที่ แต่พอวันหนึ่งที่เราจะต้องเรียนต่อเข้ามหาลัย เราสอบติดที่นี่นะแม่ บอกพ่อบอกแม่ เขาไม่มีตังค์ส่งเราเรียน
อ๋อ
วันนั้นเราเลยรู้เลยว่าเฮ้ยบ้านเราไม่มีตังค์นี่หว่า เราก็เลยต้อง search หาข้อมูลว่าแบบที่ไหนให้ทุนเรียนบ้าง เพื่อที่จะสอบชิงทุนให้ได้
เราก็เลยใช้สอบชิงทุนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก่ง
ก็สอบชิงทุนก็ได้ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ เป็นทุนของไทยเบเวอเรจให้ทุนตลอด 4 ปี
อ่ะอันนี้ก็ชิงทุนเราประเพณีชิงเป็ดเราไปที่
ผมไหลมาก็คุณลืมน้อย
ผมไม่รู้ ผมก็ถามก็อยู่เอ้มันเราชิงเป็ดที่ไหนตกลงอ๋อโอเค เราก็เอ๊ะ จ้าจ้าจ้า
คอนเทนต์
นั่นแหละเราก็เลยเห็นความสำคัญของการศึกษา พอแบบเราเริ่มเข้ามาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราก็มองว่าแบบการศึกษามันคือใบเบิกทาง ให้กับครอบครัวเราเราสอบได้ ครอบครัวเราดีใจ พ่อแม่เราก็ไม่ได้เรียนจบ คุณยายก็จบป .4 เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะคือแบบคือตัวชูโรงให้กับครอบครัวเขา เราก็จะแบบ ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะแบบมีหน้ามีตาในสังคมขึ้นมาได้
ในสายนางงามเนี่ยไอใบปริญญาสำคัญไหมมีไหมนางงามจบป .4 อะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
มีนะคะมี
ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวนี้นะ สมัยนี้นะพี่คิดว่าแบบการประกวดนางงามมันมีความหลากหลายมากขึ้น แต่คุณต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้ ไม่ใช่แค่คุณมีใบปริญญาแล้วแบบคุณไม่เก่งอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ไม่ใช่ว่ามีจบปริญญาตรีปุ๊บคุณจะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการไม่ใช่ มันคือความพยายามด้วยอีกส่วนหนึ่งอะ
มิวคิดว่าใบปริญญาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าแน่นอนว่าเส้นทางของคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน บางคนต้นทุนต่ำบางคนต้นทุนสูง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆเลยว่า ต้องตั้งใจเรียนให้จนจบถ้าพ่อแม่ยังสามารถส่งเราได้ ใช่ เพราะว่าสิ่งนี้มันทำให้เราเนี่ยจบมาแล้วเราสามารถต่อยอดกับตัวเองได้ เพราะนี่แหละคือเป็นสิ่งเดียวที่พ่อแม่หวังอยู่ ใช่ เพราะฉะนั้นใบปริญญาเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
พ่อแม่ที่ไม่มีอะไรให้เราอ่ะ เขาก็คาดหวังว่าให้ลูกได้มีความรู้ ให้เขาไปเติบโตในอนาคต เพื่อวันหนึ่งพ่อแม่เราไม่อยู่ แล้วเขาจะได้สบายใจว่าเรามีความรู้ที่จะเอาตัวเองรอดนะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ ส่วนคนที่คิดว่าใบปริญญาไม่สำคัญ ฉันมีทางเลือกของฉันแล้ว คุณไปให้สุด เพราะเมื่อไหร่ที่คุณล้ม สังคมก็พร้อมที่จะ
support
ใช่สังคมที่ก็แบบเขามีส่วนหนึ่งที่ support แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่บอกว่าก็แน่แหละ คุณไม่เรียนไม่จบนะสิ ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ strong พอ ไปให้สุดแล้วก็อย่าลืมเมื่อไหร่ที่เราอยากจะหาความรู้หาได้ทุกที่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นในมหาลัย ประสบการณ์สำคัญมากๆ